สวัสดีครับ รายการคิดบัญชีกับอาจารย์มานพก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้นะครับผมจะมาพูดถึงงบกระแสเงินสดนะครับ ซึ่งเป็นงบที่ถูกกล่าวขานถึงบ่อยๆนะครับสำหรับงบกระแสเงินสด งบกระแสเงินสดคืออะไรนะครับ งบกระแสเงินสดก็คืองบที่แสดงถึงตัวเงินจริงๆของกิจการในงวดบัญชีหนึ่งนั่นเองนะครับ คือเราอยากจะรู้ว่าเราดำเนินงานผ่านมา1ปีนั้นมีเงินสดเพิ่มขึ้นหรือมีเงินสดลดลงอย่างไรนะครับ เราจะต้องจัดทำงบกระแสเงินสด คราวนี้อาจจะมีคนถามว่า แล้วงบกำไรขาดทุนที่มันแสดงถึงผลการดำเนินงานที่บอกว่ามีกำไรหรือขาดทุนนั้น มันไม่ได้แสดงถึงตัวเงินสดเหรอนะครับทำไมเราต้องมาทำงบกระแสเงินสดด้วยนะครับ ผมก็จะขออธิบายอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของงบกำไรเนี่ยผมขอแบ่งอย่างนี้ก่อนนะครับ คำว่างบกำไรขาดทุนเนี่ย กับ งบกำไรขาดทุน เบ็ดเสร็จ คือตอนนี้เนี่ย บริษัทในประเทศไทยเรานะครับ ก็อาจจะต้องแบ่งแยกการจัดทำงบกำไรขาดทุนเป็น2ลักษณะ คืองบกำไรขาดทุนกับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ กรณีที่จะต้องจัดทำงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนั้นก็คือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสาธารณะนะครับ หรือเราเรียกสั้นๆว่า PAE ส่วนบริษัทที่ ไม่ใช่ PAE ก็คือ non PAE นะครับ ก็จะทำงบกำไรขาดทุนเหมือนเดิมนั่นเอง คราวนี้ไอ้บริษัทที่มันอยู่ใน สาธารณะเนี่ยครับที่ผมบอกว่าเป็น PAE เนี่ยนะครับ เขาจะต้องถูกจัดทำงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะต้องถูกบังคับให้ทำงบกระแสเงินสดด้วย ในขณะที่ NPAE นั้นไม่ต้องจัดทำงบกระแสเงินสด เราต้องแบ่งแยกอย่างนี้ก่อนนะครับ NPAE ไม่ต้องจัดทำงบกระแสเงินสด ส่วน PAE นั้นต้องจัดทำงบกระแสเงินสด ดังนั้นเวลาจะทำงบกระแสเงินสด ก็จะต้องเอาข้อมูลจาก งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จมาจัดทำนะครับ เป็นแบบนี้ แต่ว่าอาจจะมีเจ้าของกิจการบางกิจการนะครับ ที่เป็นธุรกิจ NPAE แม้กฎหมายไม่ได้บอกว่าให้ทำงบกระแสเงินสด แต่เขาอยากจะทำก็ได้ ถ้าเกิดในกรณีที่เขาอยากจะทำขึ้นมานะครับ เขาก็อาจจะทำขึ้นมาไว้ดูตัวเงินในกิจการก็ได้นะครับ แต่ว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้บังคับให้เขาต้องทำนะครับ ถ้าเกิดเขาอยากจะทำขึ้นมาดูตัวเงินของเขา เขาก็อาจจะทำได้ โดยเวลาเขาทำงบกระแสเงินสดนะครับ เขาก็จะต้องเอาข้อมูลจากงบกำไรขาดทุนมาดู นะครับเราจะเห็นว่ามันต่างกันนะครับ NPAE เวลาจะจัดทำงบกระแสเงินสดนั้นจะต้องดูงบกำไรขาดทุนเท่านั้น ในขณะที่ PAE เมื่อจะจัดทำงบกระแสเงินสดจะต้องดูที่งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ดังนั้นในเนื้อหาที่ผมจะอธิบาย ในครั้งนี้นะครับ ในการจัดทำงบกระแสเงินสด ผมจะอ้างอิงจาก ธุรกิจ PAE นะครับ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ถูกบังคับให้ทำงบกระแสเงินสดนะครับ ดังนั้นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะต้องจัดทำงบกระแสเงินสด ในขณะที่ NPAE นั้นไม่ต้องจัดทำก็ได้นะครับ ดังนั้นผมจะอ้างอิงจากงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นการอธิบาย เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับว่าผมจะอธิบายการจัดทำงบกระแสเงินสดจากงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ตามที่ผมเคยกล่าวไปว่า งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนั้นไม่ได้บอกถึงตัวเงินนั้นจริงหรือไม่ และทำไมเราถึง ต้องมาจัดทำงบกระแสเงินสดไว้ดูตัวเงินนะครับ ก็แปลว่างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จมันไม่ได้บอกถึงตัวเงินนั่นเอง มาดูกันนะครับว่า มันไม่ได้บอกถึงตัวเงินอย่างไร นี่คืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ก็จะต้องเริ่มต้นที่การตั้งที่รายได้นะครับ ตั้งไว้ หักค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายนั้นผมจะรวมตั้งแต่ต้นทุนนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายดำเนินงานอื่นๆด้วยนะครับ เอามารวมกันนะครับ แล้วก็หักด้วยรายได้ ก็จะกลายเป็น กำไรก่อน ดอกเบี้ย และภาษี หลังจากนั้นนะครับ ก็จะต้องหักด้วยดอกเบี้ย ซึ่งถือเป็นต้นทุนทางการเงินนะครับ หักด้วยดอกเบี้ย ดอกเบี้ยนั้นก็คือดอกเบี้ยจ่ายนะครับ ผลลัพธ์ก็คือ กำไร ก่อนหัก ภาษี ต่อไปเราก็ต้องหักด้วยภาษีนะครับ หักภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ ก็จะกลายเป็น กำไรสุทธิ โดยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นงบกำไรขาดทุนเฉยๆเนี่ยนะครับ ก็จะจบแค่เพียงเท่านี้ แต่พอเราจะทำงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนี่ยจะมีบรรทัดนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือ จะมีรายการ บวก หรือหักก็ได้นะครับ กำไร ขาดทุน เบ็ดเสร็จ อื่น ตัวนี้นะครับอาจจะบวกหรือจะหักก็ได้นะครับแล้วแต่รายการที่เกิดขึ้นไอ้พวกนี้ก็เป็นรายการที่เกิดจากการ ตีราคาสินทรัพย์เพิ่มขึ้นหรือเป็นเงินลงทุนเผื่อขายอะไรพวกนี้นะครับที่มันไม่ได้เป็นตัวเงินที่แท้จริงเนี่ยเราก็จะต้องเอามาบวกหรือมาหักในหัวข้อนี้ สุดท้ายนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ ตัวนี้ก็คือ กำไร ขาดทุน เบ็ดเสร็จ จุดที่ต่างกันระหว่างงบกำไรขาดทุนกับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จก็คือจะมีบรรทัดนี้เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าที่ผมบอกว่างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนั้นมันไม่ได้แสดงถึงตัวเงินนั้นเป็นอย่างไร เรามาดูกันกรณีรายได้นะครับ เราต้องเข้าใจว่าหลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปนั้นเรารับรองการบันทึกบัญชีตามเกณฑ์คงค้าง คำว่าเกณฑ์คงค้างก็คือ บางครั้งขายไม่ได้เงินก็บันทึกว่ามีรายได้เกิดขึ้นก็ได้นะครับหรือมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้จ่ายเป็นตัวเงินก็จะต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเราเรียกว่าตามเกณฑ์คงค้างนะครับเช่น กรณีมีรายได้ เราอาจจะมีรายได้จากการขายนะครับ ถ้าเกิดเราขายเป็นเงินสดเราก็ต้องเดบิตด้วยเงินสด แล้วก็เครดิตด้วยขาย ในบางครั้ง เราก็อาจจะขายเป็นเงินเชื่อก็ได้เราอาจจะเดบิตด้วยลูกหนี้เพราะเราขายเชื่อนะครับ และเครดิตด้วยขาย เป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับไม่ว่าเราจะขายสดหรือขายเชื่อนะครับเมื่อเกิดรายการขาย เราไม่สนใจเลยนะครับว่าขายสดหรือขายเชื่อ ยอดขายเนี่ยมันก็จะวิ่งไปอยู่ในหัวข้อของรายได้ นะครับมันจะวิ่งไปอยู่ในหัวข้อของรายได้ก็แปลว่ารายได้ที่จะทำงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนั้น มันมีทั้งรายได้ที่เป็นตัวเงินและเป็นรายได้ที่ยังไม่ได้รับเป็นตัวเงินนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงตัวค่าใช้จ่ายบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยผมจะยกตัวอย่างกรณีค่าเสื่อมราคาแล้วกันนะครับ เวลามีค่าเสื่อมราคาตอนสิ้นปีเนี่ยเราจะต้องเดบิตด้วยค่าเสื่อมราคา แล้วก็เครดิตด้วยค่าเสื่อมราคาสะสม รายการนี้ถือเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายในทางบัญชี เหตุผลก็เพราะว่าไอ้ตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับตัวค่าเสื่อมราคาตัวเนี้ย ตัวค่าเสื่อมราคาที่เราเดบิตเนี่ยนะครับมันจะไปวิ่งเข้าไปในบัญชีค่าใช้จ่ายอยู่ในกลุ่มของค่าใช้จ่าย แต่ว่าในการบันทึกค่าเสื่อมราคานั้นนะครับ มันไปเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เป็นการที่จ่ายเงินออกไปจริงมันเป็นแค่เพียงชื่อบัญชีที่บอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายแต่ค่าใช้จ่าย ตามหลักเกณฑ์ครั้งแล้วอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางรายการที่ไม่ได้จ่ายเป็นตัวเงินก็ได้ซึ่งค่าเสื่อมราคานั้นก็เป็นแบบอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าไม่ได้จ่ายเป็นตัวเงินจริงดังนั้นเราจะเห็นว่านะครับในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับรายได้นั้นมีทั้งตัวเงินและไม่เป็นตัวเงินค่าใช้จ่ายนั้นก็มีทั้งจ่ายเป็นตัวเงินและไม่เป็นตัวเงินดังนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาในบรรทัดสุดท้ายเนี่ยคือบรรทัดนี้เนี่ย มันก็จะกลายเป็น กำไรหรือขาดทุนเบ็ดเสร็จที่เป็นทั้งตัวเงินและไม่เป็นทั้งตัวเงินคือมันรวมกันอยู่ทั้งได้รับเงินและไม่ได้รับเงิน ดังนั้นถ้าเราจะดูตัวนี้ตัวเดียว แล้วเราจะบอกว่าเรามีเงินเพิ่มขึ้นหรือเงินลดลงนั้นก็อาจจะดูไม่ได้ เพราะมันรวมๆกันมาทั้งตัวเงินและไม่ตัวเงินนะครับ เราก็เลยบอกว่า เราจะจัดทำงบกระแสเงินสดขึ้นมา โดยงบกระแสเงินสดนั้นจะต้องเป็นตัวแทนของรายการที่เกี่ยวข้องกับเงินสดเท่านั้นนะครับ เพราะเราต้องการดูเงินสด เนื่องจากว่าเงินสดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราดำเนินงานมาแล้วเงินสดไม่มีนั้น เราอาจจะไม่มีเงินจ่ายเงินให้กับลูกจ้าง ไม่มีเงินสำหรับไปซื้อวัตถุดิบนะครับ เมื่อเราไม่มีเงินแล้วการดำเนินงานของเรานั้นก็อาจจะหยุดชะงักได้นะครับ ดังนั้นเมื่อเงินสดมันเป็นสิ่งสำคัญ เราจำเป็นจะต้องจัดทำงบกระแสเงินสด เพื่อไว้ดูว่าตอนนี้กิจการของเรานั้นมีสภาพคล่องเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ามีเงินน้อยเราอาจจะต้องไปกู้ยืมมา เพื่อใช้ในการดำเนินงาน ถ้ามีเงินมากเราจะต้องหาทางในการจัดการกับมัน เพื่อหาผลประโยชน์จากเงินที่เรามีเหลืออยู่มากๆนะครับ ดังนั้น ในขั้นตอนนี้ผมได้อธิบายไปแล้วว่า เหตุผลที่จะต้องจัดทำงบกระแสเงินสดก็เพราะว่าต้องการดูตัวเงินที่แท้จริงนะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะพูดว่า ข้อมูลในการจัดทำงบกระแสเงินสดนั้น เราจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างสำหรับการจัดทำงบกระแสเงินสดนะครับ สำหรับข้อมูลในการจัดทำงบกระแสเงินสดนะครับ จะมีส่วนประกอบอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนนะครับ ที่จะนำมาใช้ในการจัดทำงบกระแสเงินสด ตัวแรกเลยนะครับ ข้อมูลตัวแรกเลยที่เราจำเป็นจะต้องเอามาทำงบกระแสเงินสดก็คือ1นะครับ งบกำไร ขาดทุน เบ็ดเสร็จ ตัวนี้นะครับที่ผมได้เคยกล่าวไปแล้วนะครับว่าเวลาเราจะทำงบกระแสเงินสดนั้นจะต้องนำข้อมูลจากงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จมาเป็นส่วนประกอบในการทำนะครับ โดยงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนั้นจะต้องเป็นงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จประจำปี ที่เรากำลังจะจัดทำงบกระแสเงินสดอยู่นะครับ ต่อไปตัวที่2นะครับ ก็คือ งบแสดง ฐานะ การเงิน หรือที่เราเรียกว่างบดุลในอดีตนั่นเองนะครับ โดยงบแสดงฐานะการเงินนั้นจะต้อง เป็นงบเปรียบเทียบ 2 ปี คำว่า 2 ปีคืออะไร ก็คือ ปีปัจจุบัน และ ปีในอดีต คือในอดีตที่ผ่านมา 1 ปีนะครับ ก็คือเราจะต้องทำการเปรียบเทียบระหว่างปีปัจจุบันกับปีอดีตนั่นเองนะครับ ดูผลต่างการเพิ่มขึ้นหรือการลดลงของรายการนะครับ ดังนั้นเราจะต้อง ทราบข้อมูลของงบแสดงฐานะการเงิน ส่วนข้อมูลตัวที่3นะครับ ก็คือ รายละเอียดเพิ่มเติม รายละเอียดเพิ่มเติมนั้นจะเป็นตัวบอกเพิ่มเติมนะครับ ให้เราทราบว่ารายการดังกล่าวที่โชว์อยู่ในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ หรือโชว์อยู่ในงบแสดงฐานะการเงินนั้น มันมีรายการอะไรบ้างนะครับ ที่มันจำเป็นต่อการวิเคราะห์นะครับไอหัวข้อที่3เนี่ยจะ ทำให้เราทราบถึงการวิเคราะห์รายการ ที่จะทำให้เรารู้ว่าเงินสดจะเพิ่มขึ้นหรือเงินสดจะลดลงนะครับ มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับไอ้นี่ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สรุปนะครับ เมื่อเราจะทำงบกระแสเงินสดนั้น จะต้องรู้ข้อมูลอยู่ 3 แหล่ง งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงฐานะการเงินและรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปผมจะพูดถึง การจัดทำงบกระแสเงินสดแล้วนะครับ ว่ารูปแบบหน้าตาของงบกระแสเงินสดนั้นเป็นอย่างไรนะครับ